โอเคนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับมาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ช่องผมนะครับ ที่ผมหายไป2 วันเนี้ย คือโทรศัพท์ผมพังนะครับ ผมขออภัยด้วยนะครับ ผมเลยไปซื้อโทรศัพท์ใหม่มา โอเค ไป เดี๋ยววันนี้มาหาของฟรี ของฟรีวันนี้เป็นวอลคิลี่สีดำสลับแดงแล้วก็น้ำตาลนะครับ นี่นะครับให้ทุกคนพิมพ์ชื่อ map มาตามนี้เลยนะครับ Easy jamp นะครับ โอเคนะครับ ทุกคนเข้ามาเลยนะครับ กดเข้ามาเลย บอกเลยว่าทำง่ายนะครับทำง่ายอยู่นะครับ โดยเฉพาะตอนท้ายๆนะครับ จะยากนิดนึงนะแป๊บนึงครับโอเคมาแล้วมาแล้วโอเคนะครับ อย่างแรกที่ทุกคนต้องทำทุกคนไม่ต้องไปกระโดด obby สีแดง สีส้ม สีเหลือง สีชมพูอะไรเงี้ยนะครับ ให้ทุกคนเดินตามผมมาได้เลย ไปตรง obby สีม่วงเลยนะครับ เร็วกว่านะครับ นี่ครับเข้ามาเลย นี่ซื้อแบบนี้ระวังเพื่อนเพื่อนด้วยนะครับ เพราะว่าเพื่อนมันติดกันได้นะครับจึ๊บไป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 อย่ามาเบียดอย่ามาเบียดอย่ามาเบียดปึ๊บนี่เล่น obby ไปเลยนะครับ แบบนี้ฟับผมจะเล่นให้ดูนะครับจึ๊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 บไม่ เดี๋ยวผมเล่นให้ดู มันจะนานนิดนึงนะครับจึ๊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 บอะไรเนี่ย โอ้ no มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันแหลกอะจึ๊บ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 โอ้ยมันยากยากมันแหลกมันยากตรงแหลกเนี่ยแหละครับแหลกเดี๋ยวผมไปหาเซิร์ฟที่ไม่แหลกแล้วกันนะครับ ไปเดี๋ยวตัดภาพไปที่เซิร์ฟไม่แหลกกันเลย โอเค มาอยู่กับเซิร์ฟที่ไม่ค่อยแหลกแล้วนะ หาเซิร์ฟแหลกน้อยไม่ค่อยได้เลย มาปีน ต้องมีคนน้อยๆนะ คนเยอะๆมันจะแหลกมากๆเนี่ยแบบนี้ลื่น เนี่ยแบบนี้ดี อันนี้ได้ แบบนี้เล่นได้ นี่ จึ๊บ จึ๊บ ไม่ โอ้ยทำไมต้องตกด้วยเนี่ย เดี๋ยวผม โอเคนะครับทุกคน เดี๋ยวผมตัดภาพไปตรงที่ผมไปจะถึงตรงประตูตรงนั้นแล้วนะครับ ตรงสีขาวนะครับ โอเคนะครับทุกคน พอทุกคนมาถึงตรงนี้ให้ทุกคนลงมาเลย แล้วก็จะเจอกับประตูตรงนี้ เขาบอกว่าให้หาปุ่มสีเขียว ปุ่มสีเขียวตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเขาอัปเดตของมาเรื่อยๆ ปุ่มมันจะแบบว่าสลับนะครับ นี่กด Open มันก็จะมีเสียงเปิดประตูเปิดนะครับ ให้ทุกคนเข้าไปเลย เราต้องรีบมาหน่อยนะ นิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะนาน ไป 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 ไปเร็ว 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 อะ โอ้ย ไม่น่าไปติดตรงนั้นเลย นี่ กดปุ๊บ ปุ่มไม่เปิด เปิด ปุ่มเปิด ไม่เปิด เออ เปิดแล้ว เร็ว ไปเร็ว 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 โอเค เข้ามาละ ให้ทุกคนเล่นออบบี้ ห้ามโดนสีแดงนะครับ จับ จึ๊บ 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 ตรงนี้ต้องระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าเส้นมันเล็กมาก นี่นะครับ แล้วก็กระโดดมาตรงนี้ นี่นะครับ ผมจะบอกจังหวะตรงที่มันหยุดนะครับ ถ้ามันหยุดให้ทุกคนเดินตรงขอบแล้วทุกคนมาตรงนี้เลย บอกเลยว่าไม่ยากนะครับ แล้วตรงนี้ก็เหมือนออบบี้ธรรมดาธรรมดาเลย จึ๊บ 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 กระโดดมาแบบนี้ ไม่ต้องเสียเวลา พอทุกคนตรงมาตรงนี้ผมมีวิธี นี่ นี่ เดินตามผมมาได้เลย แล้วก็ตรงนี้นะ อันที่สอง ตรงนี้ก็อันที่สอง อันนี้อันที่สามนะครับ เดี๋ยวทุกคนก็กระโดด กระโดดไปเลย จับ นี่นะ ให้ทุกคนกระโดดออบบี้อีกแล้วนะ จึ๊บ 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 ให้ทุกคนเลือกระดับ very easy นะครับ ให้ทุกคนมาประตูสีชมพูนี่เลย ต้องเล่นออบบี้ตรงนี้ให้ผ่านแล้วบอกเลยว่ายากมากเลยนะครับ มันยากจริงๆนะครับ ให้ทุกคนเล่นผ่านแล้วไปถึงตรงนู้นนะครับ ทุกคนก็จะถูกวาร์ปไปตรงนั้นนะครับ แล้วก็ทุกคนต้องเล่นออบบี้อีกทีหนึ่ง แล้วทุกคนก็ต้องไปกดปุ่มสีรุ้งตรงนั้นนะครับ แล้วทุกคนก็จะได้ของมาเลยนะครับ วาลคีรี่ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนหาของฟรีบ่อยๆนะครับ สวัสดีครับ จะมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย สวัสดีครับ